พบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะ กับศาสตร์พระราชาพาม่วน โดยหนูหนุ่มนาโนนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หนูหนุ่มนาโนนสิมาเพาะผักพายใหญ่แล้วกับผักก้านจอง ผักพายใหญ่หรือผักก้านจองบ้านเฮานั่นแหละพี่น้อง เอาไว้ถ้ากินแต่กับตำบักหุ่งเนาะ ก็คือเพาะโดยเมล็ด พอดีหนูหนุ่มสั่งเมล็ดผักพายมา สิเพาะโดยเมล็ด สิมีวิธีแบบใดนั้น หนูหนุ่มก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งกันว่า มันสิได้ผลบ่เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นพี่น้องก็เตรียมภาชนะเนาะ สิเป็นกะละมัง หรือว่าอิหยังก็ได้ที่เป็นชาม หรือว่าสิเป็นคุถังอิหยังก็ได้ ถังโฟมอิหยังก็ได้ที่พี่น้องที่สามารถใส่ดินเพาะ ใส่ดินเพาะแล้วก็ใส่น้ำได้เนาะ เพื่อที่สิเพาะปลูกตัวผักพายใหญ่ ตัวผักพายใหญ่โดยเมล็ด หรือว่าผักก้านจองบ้านเฮานั่นเอง เดี๋ยวพี่น้อง หนูหนุ่มน่ะสิเอาดินใส่ภาชนะ ใส่กะละมังก่อนเนาะ เอาดินใส่กะละมังก่อน แล้วก็จั่งใส่น้ำพี่น้องค่ะ เอาดินอิหยังใส่ก็ได้พี่น้อง ว่าแต่เป็นขี้ดินพี่น้อง ดินเพาะปลูกหรือว่าดินอิหยังก็ได้เนาะ รองกะละมังเนาะ รองภาชนะเนาะ นี่พี่น้อง ใส่พอประมาณเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง พอได้กะละมังมาแล้วพี่น้อง นี่ ก็หอบดินใส่เลยพี่น้อง หอบดินใส่ภาชนะเพาะปลูกนี่ พี่น้อง หนูหนุ่มก็สิหอบขี้ดินใส่เนาะ หอบขี้ดินใส่พี่น้อง ใส่เอาดินหยังใส่ก็ได้พี่น้อง แล้วก็ไปเติม หอบขี้ดินใส่เนาะ ใส่พอประมาณเด้อ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พอดีพองาม ประมาณไม่ถึงครึ่งกะละมังก็ได้พี่น้อง บ่ฮอดครึ่งกะละมัง ไม่ซอยนะ ได้แล้วพี่น้อง ใส่ประมาณนี้ ใส่ประมาณนี้พี่น้อง นี่ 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 ใส่ขี้ดินใส่ซ้ำนี่พี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิไปใส่น้ำเด้อ พี่น้อง พอใส่ขี้ดินใส่ภาชนะถังกะละมังแล้วก็มาตักน้ำใส่เด้อพี่น้องเด้อ ตักน้ำใส่มันท่วมขี้ดินเด้อ แบบนี้ จั่งซี้พี่น้อง ใส่พอประมาณ พอท่วมดินสักประมาณ นี่ท่วมถึงข้อมือนี่พี่น้อง นี่สักประมาณท่วมถึงข้อมือโดยประมาณเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไป ลองประมาณพี่น้องเนาะ ต่อไปก็จะเอาเมล็ดผักพายหรือว่าผักก้านจองนี้โรยลงไปเลยพี่น้อง โรยลงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มก็สิโรยลงไปเลย โรยลงไปเลย โรยลงไปเลยพี่น้อง โรยลงไปเลย โรยลงไปเลย เดี๋ยวมันก็จมลงพี่น้อง โรยให้เม็ดจมลงไปเลยเนาะ โรยให้เม็ดมันจมดินลงไปเลยพี่น้อง เม็ดน้อยหน่อยเด้อพี่น้อง แล้วก็เก็บกะละมังนี่ไว้ตรงที่มีแสงรำไรเด้อ แล้วก็เก็บตัวเนี้ยที่เราเพาะเมล็ดไว้เนี่ย ไว้ตรงที่มีแสงรำไรเด้อพี่น้องเด้อ
เอา 40 บาทบ่ นั่นนี่
เฮาก็เอาเม็ดให้มันจมน้ำลงไปเนาะ เดี๋ยว 2 อาทิตย์สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันสิเกิดบ่ ก็ทดลองลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยเด้อ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อพี่น้อง เฮาก็ยกกะละมังไปไว้เนาะพี่น้องเนาะ